สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสิบล่างนะครับผมนะสถิติตั้งต้นหนึ่งตุลาหกห้านะครับผมใช้หลักพันแล้วก็สิบครั้งที่สี่ หลักพันสิบครั้งที่สี่นะครับผมนะสูตรตรงนี้นะครับผมนะก็มาดูในส่วนของเอ่อ การหลุดนะครับผมนะ น่าจะหลุดประมาณสามครั้งนะครับก็ อยู่ในส่วนของ ปีหกหกทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งเมษายนนะครับผมนะ นะครับหนึ่งเมษายนนะครับหลุดหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็ ตัวที่สองก็จะเป็นสิบหกนะครับผมนะ อ่าสิบหกพฤษภาแล้วก็ สิบหกมิถุนายนนะครับผมนะ มาดูในส่วนของ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับผมนะสามสิบเอ็ดกรกฎาคม นะครับอย่างที่บอกใช้หลักพันแล้วก็สิบครั้งที่สี่ นะครับก็ได้สิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับนะครับหลักสิบมาที่เลขหนึ่งนะครับนะห้าดับอยู่นะครับนะ แล้วก็ในส่วนของสิบหกสิงหาเราได้เลขศูนย์เป็นเลขดับนะครับนะเลขศูนย์เป็นเลขดับนะครับตรงนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ